ครับสวัสดีครับสุภาพฟาร์มครับ ที่กัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโกลามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็มี งัวแม่ลูกงามมาฝากครับครับผมครับไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับ งามครับ กำลังกินนมครับ เบิ่งเลยครับลูก โอ้ยคักน้ำนมดีครับ ลูกผูครับแต่ว่ามันทรงลูกดีครับเลยครับ เบิ่งโลด ให้ลูกดีลูกงามกินนม ตวบๆเลยครับ เบิ่ง โอ้ครับ เบิ่ง หางลามเลือกดีได้เครื่องดำนะครับ เครื่องโบดเครื่องดำ แม่ก็สิมีติ่งน้อยๆ เม็ดข้าวโพดนี่ล่ะซ้ายขวาครับบ่เป็นหยังดอกให้ลูกดีปานนี้ครับ แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ เบิ่งครับ งาม เป็นตาเลี้ยงครับ เปิดราคาไว้แม่ลูกนี่ อาจจะซื้อสองได้สามก็ได้ผมก็สงสัยว่ามันสิท้องอยู่นะพอลูกมันหกเจ็ดเดือนแล้วครับ ให้ไปรุ่นเอาครับเพราะผมไม่มีเวลาตรวจ เปิดราคาไว้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ นี่ ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ผมว่าคุ้มแสนคุ้มงัวคู่นี่ พอลูกมันใหญ่เหรอ ถ้าขายแต่ลูกก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย แม่ก็เพิ่มเพื่ออาจสิท้อง งามครับ เบิ่งเบิ่งครับผมสิวนให้เบิ่งรอบๆแข้งขาดีเล็บดีรับประกันค่าถอค่าถอน ครับรับประกันหนึ่งเดือนแหละครับรับประกันสากล ครับ เบิ่ง ชมเบิ่งครับ มื้อนี้ มาสาแหน่น้อยนี่ ถ่ายคลิป มันก็สิแม่นบ่เที่ยงมันสิเที่ยงสิบ่ายแล้วนี่ ครับผมก็มาฮอดครับ ผมก็มาแต่สกลว่างั้นไปส่งงัวครับ ไปไกลแต่ละมื้อ แล่นไกลซุมื้อ ขึ้นก็ตื่นแต่ตีสอง ครับแต่มันก็ทำเวลาบ่ได้เด้เพราะว่าเรา มันไกลส่วนสิตีกลับไปกลับมาครับ รถเพิ่งมาฮอดนี่ครับ เปิดฝาโปร่งอยู่นี่ แล่นคักแล่นแหน่แล่นเบิดมื้อบ่คืนมื้อใดก็ได้ครับ เบิ่งรถ นี่คุ้มแสนคุ้มนะครับย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน เบิ่งแม่มันโลดมันได้เลี้ยงครับ ไทยกลางว่ามันไทยหน่อยไทยกลางอยู่ เลี้ยงซ้ำนี่แล้วเลี้ยงง่ายกินง่ายเลี้ยงงัว ครับ เลี้ยงง่ายหลายกันเฮาเลี้ยงมาถึงมันก็คือว่าล่ะ มันสิจ่อย ครับ เบิ่ง นั่นละ คนให้เบิ่งรอบๆเบิ่งคักๆครับ คน เออ คุ้มกินนม ท่านเศร้าอยู่สวัสดิ์ลงมากินนมดีเพราะมันใหญ่แหละมันอ้วนดี ลูกงามครับ นั่นแหละครับ ย้ำราคาอีกนิดนึงครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยส่งให้ฟรีครับ ครับ เบิ้ง แม่แยกลูกครับนี่ แยกลูกไปวันก็เศร้าห้องก็กินหญ้าดิ วันห้องเบิดมือเลย ครับ นี่ประมาณลูกตัวที่สองกันครับยังขาดีเล็บดีอันนี้เป็นงัวออกหนักๆครับ เป็นเครื่องแดงนะครับหางก็ออกแดงๆครับ มันน่ากระทำความมันถนเพราะว่ามันให้ลูกดีนี่ก็ได้เป็นลูกตัวแม่ที่ขายไปขายลูกมันไปหมื่นห้าครับ ลูกประมาณหกเจ็ดเดือนคือกันล่ะ ผมก็สงสัยเยอะตัวนี้ก็ได้มันเป็นท้องโพนๆอ่างๆมันเป็นเหลี่ยมๆมันติดติดท้องกับบ่ฮู้ ให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ ถือว่ากันมีท้องก็ ถือว่า เป็นกำไรขึ้นกำไรครับ ให้พี่น้องครับ ผมก็คิดว่าอยู่เพราะมันตั้งแต่ขายไปก็ ผมบ่มีเวลานะตั้งแต่ประกาศที่ไปออกลูกน้ำพี่น้องละ เห็นโตมาหลายหม่องอยู่ ก็ยินดีน้ำโชคดีน้ำครับ ถือว่าถือเลข ครับ ดีครับมีความสูงอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบหกบวกลบนี่แหละครับเบิ่งแล้ว ก็เป็นไทยกลางครับ พอไปเลี้ยงอยู่เราเปิดราคาไว้หมื่นสี่พันครับนี่ ครับ หมื่นสี่พันตัวนี้เปิดไว้ กันเมาเบิด มืออยากสั่นจังหน่อย มันนิ่งมันได้ดอกก็ธรรมดานี่แหละ หมื่นสี่พัน กันเอาเบิดทั้งแม่ทั้งลูกไปนี่นี่ ก็สิเป็นสี่หมื่นครับ สี่หมื่นห้าร้อยครับ กันเอาเบิดเลย ครับ แล้วแต่ครับ มักแม่ลูกแม่ลูกมักแม่เดียวแม่เดียวครับ กันเงินมาหลายก็พ่อได้เลี้ยงกินหญ้าอยู่นี่ครับ น้ำข้างหัวข้างสวนเฮา ให้ก็บ่มี ครับหมื่นสี่พัน ถือครับตีราคาเนี่ยเลยครับเนี่ย บ่ต้องไปคิดมากบ่ต้องไป อันนั้นนี่ครับผม กันเอาไปแล้วเลี้ยงมาเป็น จะไปถวายวัดเด้อครับ เพราะท่านก็ซอยตาแหงครับอย่าไปคิดมากว่านั่นว่าหมื่นกว่าบาทครับ ที่บอกท่านล่ะ ครับพอมันถือแล้วครับคือตีราคาเนี่ยให้แล้วครับมันขายเนี่ยว่าขาดทุนครับ นอนแล้วมันล่ารถครับ นี่ มันไทยเบิ่งเอกไทยมันเนี่ยขี้ข้านไรมันลุกมันล่ารถ งัวก็เลยคนก็ล่าว่าคนละครับ นั่นละ ลูกงามส่งลูกดีให้ลูกดีครับงัวแม่นี่ นี่ย้ำราคาแม่ลูกที่หนึ่งครับ สองหมื่นหกห้าร้อยเป็นตะเลียงครับ ครับ เอาโทรมา ผมลงคลิปเลยล่ะไปเลยนั่นล่ะผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนคือว่ามีสำใดเฮาขายไปสำนั้นล่ะ ครับ สบายสบายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่มันนี่มันสิตกมาบ่ นี่ล่ะ ทางก็เละ ตกมานี่แล่นยากเลยนี่ เฮ็ดทางใหม่แล้วเขา บ่ทันเอาหินมาเทให้ว่าแต่เดี๋ยวมาเทมาเทแล้วก็บ่เอามาเทื่อ เละ แต่ใครอยู่มันมีทางออกทางเข้าหลายทางอยู่ คันออกทางหนึ่งบ่ได้ก็ออกทางหนึ่งได้อยู่ครับ นั่นล่ะ เอา เอาส่ำนี้ล่ะครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ